คืบหน้าล่าสุดหลังไมค์พิรัชต์ขอถอนสิทธิผู้ปกครองร่วมกับซาร่า จากกรณีศึกการเลี้ยงลูกระหว่างไมค์พิรัชต์นิธิไพศาลกุลและซาร่าคาซิงกินีจนกลายเป็นข่าวดราม่าลุกลามบานปลายข้ามเดือน จนสุดท้ายไมค์ยอมถอย ตัดสินใจถอนคำร้องที่ขอสิทธิเป็นผู้ปกครองร่วมเพราะสงสารลูก และประกาศลั่นว่าจะเก็บเงินไว้ในบัญชีเพื่อมอบให้น้องแม็กซ์เวลล์ในวันที่ลูกบรรลุนิติภาวะ คืบหน้าล่าสุดในเรื่องนี้พิธีกรคนดังบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีได้ให้สัมภาษณ์ว่ามีโอกาสพูดคุยและให้กำลังใจหนุ่มไมค์หลังจากตัดสินใจถอนคำร้องแล้วและข้อมูลล่าสุดที่ทราบมาก็คือศาลไม่รับคำร้องที่ยื่นขอยกเลิกคำร้องขอสิทธิปกครองร่วมก่อนหน้านี้เชื่อว่าศาลมองเห็นผลประโยชน์ของเด็กเป็นสิ่งสำคัญที่สุดส่วนตัวแล้วก็เห็นด้วยเพราะการที่เด็กมีพ่อรับรองบุตรตามกฎหมายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับน้องแม็กซ์เวลล์ หลังจากนี้คงเป็นหน้าที่ของทนายความที่จะดำเนินการคงต้องมีการพูดคุยตกลงกัน และถ้ามีการรับรองบุตรเกิดขึ้นแล้วความรับผิดชอบของแต่ละฝ่ายจะเป็นอย่างไรคนละเท่าไร เพราะต้องเป็นการรับผิดชอบร่วมกัน ตอนนี้สภาพจิตใจของไมค์ดีขึ้นมากเพราะกำลังใจจากทุกๆคน เรามองย้อนไปเมื่อหกปีที่แล้วเขาแทบไม่มีที่ยืนในสังคมเลยไม่มีงานในประเทศไทยเลยจนไปสร้างชื่อในประเทศจีนแต่ในวันนี้มีคนเข้าใจเขามากขึ้นมีคนมาขอโทษเขาสภาพจิตใจเขาก็ดีมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ไมค์เขาอยากเจอลูกมากคิดถึงลูกมากจริงๆ